สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ เปิดราคา แม่ลูก เดี๋ยวรายละเอียดว่ากันพี่น้อง แจ้งพิกัดวัวก่อนนะฮะวัวอยู่ที่ ห้วยโป่ง มาบตาพุด ระยอง พี่น้องครับเมื่อเช้าผมได้รับโทรศัพท์ จากพี่ชายท่านหนึ่งนะครับบอกว่า อยากจะขายวัวออกนะฮะเพราะว่า ดูแลไม่ไหว ก็เลยอยากจะแบ่งออกพี่แกมีทั้งวัวทั้งควายนะครับแล้วก็ทำอาชีพอีกหลายอย่าง รู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวก็เลยอยากจะแบ่งออกนะครับผม ทั้งหมดทั้งมวลนะครับข้อมูลมาจากเจ้าของวัวนะครับแต่พี่ท่าน ไม่อยากออกสื่อ ก็เลยมอบหมายให้พูดจาภาษาวัว ดำเนินการแทนจัดการแทนนะครับขั้นตอนการขายการต่อรองการจัดส่ง จบที่พูดจาภาษาวัวได้เลยนะครับ เอาละครับพี่น้องครับ มาดูเนื้อดูตัววัวกันเลยนะฮะ เอาที่ตัวแม่ก่อนนะครับผมแม่เป็น ชาโรเล่ ลูกผสม นะครับ สูงประมาณ หนึ่งร้อย สี่สิบ บวกลบ อายุประมาณ สี่ ปี พี่น้องสถานะท้องว่างนะฮะเพิ่งคลอดลูกได้ สี่ เดือน เดี๋ยวจะได้เห็นลูกของเขาพี่น้องยืนบังเหลี่ยมอยู่นั่นนะครับ ลูกสวยมากนะฮะเอาตัวแม่ก่อนนะครับ ตัวแม่เป็นชาโรเล่ลูกผสมนะครับ มีเขานะฮะจมูก ดำด้าน นี่แหละครับตามที่เห็นในภาพเลย นะครับเพศเป็นไงมาดู เพศก็ออก ดำแดงนะครับผมหัวนมสี่หัว ชัดเจนนะครับไม่เกินนะครับหัวนมเล็กมากพี่น้อง มีลูกมาแล้วหนึ่งตัว นะครับตัวที่อยู่ข้างๆนี่คือตัวที่สอง ตัวนี้เกิดจาก พ่อพันธุ์ เลือดร้อยผสมตัวมาแต่ไม่มีใบ อ่านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเหลี่ยมลูกเหลี่ยมสวยมากพี่น้องตัวนี้อายุสี่เดือนนะฮะ พ่อพันธุ์เลือดร้อยผสมตัว เนี่ยฮะ พี่น้องครับ หาง จะมีสีขาวนิดนึง นะครับปลายหางขนหางจะเป็นสีแดง นั่นแหละครับตามที่เห็นในภาพเลยนะฮะ แต่บอกตรงพี่น้อง หนามาก นะฮะหนามากๆเลย เนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าอีกมุมหนึ่ง เนี่ยฮะ จมูกดำนะครับ แผ่นหลัง วัวอายุสี่เดือนพี่น้องแผ่นหลังใหญ่หนามากตัวนี้ นะครับ คู่แม่ลูกคู่นี้เนี่ย ราคา หน้าคอกนะครับผม เปิดไว้ที่ ห้าหมื่น บาท ต่อรองนิดหน่อยพี่น้องราคายังไม่รวมค่าจัดส่ง นะครับ ห้าหมื่น บาท ราคาหน้าคอกหน้าฟาร์ม ไม่รวมค่าจัดส่งพี่น้องเอ๋ย ต่อยอดได้แน่ๆตัวลูกของเขานะครับถ้าใครไม่ถือว่าหางเขามีสีขาวเนี่ย จะเอาไปทำ แม่พันธุ์แม่บล็อกเนี่ยได้สบายๆเลยเพราะว่าความใหญ่ของเขาเนี่ยใหญ่หนาลึกมากๆนะฮะเกิดจากพ่อพันธุ์เลือดร้อยผสมตัวแต่ไม่มีใบพี่น้อง นะครับ กลับมาที่แม่อีกนิดนึงนะครับแม่ก็ออกบาเล่บาเล่นะครับเป็นวัวที่มีเขา นะฮะสูงประมาณทักร้อย สี่สิบบวกลบนะครับผมกะด้วยสายตา นะฮะ หัวนมสี่หัว ไม่มีตำหนินะครับขาถกขาถอนไม่มีอันนี้รับประกันสถานะคือท้องว่างอยู่นะครับ เป็นสัตว์แล้วแต่ยังไม่ได้ผสม นะเพราะว่าพี่แก หาพ่อพันธุ์ยังไม่ได้ นะครับก็แนะนำเลยนะครับใครที่ สนใจก็เอาไปผสมเอาเองเลยนะครับจะใส่เล่ ใส่บีฟ วัวลักษณะแบบนี้ออกมาดีหมดนะครับพี่น้อง นี่ขนาดตัวลูกของเขาเนี่ย ใส่บาร์มันยังออกมาขนาดนี้เลยพี่น้องดูเอา นะฮะอันนี้ไม่ได้อวยเลยนะครับลูกเนี่ยสวยจริงๆ ใต้ท้องจะลายนิดนึงนะครับ ถ้าจมูกแดงๆเนี่ยผมว่าบีฟมาสเตอร์แน่ๆตัวนี้แต่จมูกเขาดำนะฮะ มันก็เลยออกมาทรงนี้แหละพี่น้อง เป็นวัวคล้ายๆว่าสามสายเลือดประมาณนั้นนะครับมันก็เลยดูใหญ่ดูหนา นะครับเพราะแม่เขาคือบาเล่ พ่อเป็นบามันนะครับ ลูกออกมาก็เลยเป็นแบบนี้นะฮะ คู่นี้ ห้าหมื่น บาทพี่น้อง ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่า ถ้าถัวเฉลี่ยแล้วสองตัวเนี่ยตกตัวละ สองหมื่นห้าพัน พี่น้องเอ๋ย ใครไม่ซื้อก็ถือว่าเสียใจเลยนะครับ รีบๆเลยนะฮะเห็นคลิปนี้แล้ว on air แล้วออกอากาศแล้วรีบโทรเข้ามาเลยผมว่าอยู่ไม่นานครับแม่ลูกคู่นี้ นะครับ <coughs> เอาละครับพี่น้องช่วงสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัวนะครับได้หาวัวดีๆวัวสวยๆมาเปิดราคาให้พี่น้องได้ชมแบบนี้แหละครับ วันนี้ ลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ